ไปเที่ยวได้แล้วฉันตัดผ้าไปทำเสื้อดีกว่า สีขาวมินิมอลสวยๆใสๆเอาทรงอะไรดีนะรอบเนี้ยอืมใครว่ากันละกันตัดผ้าก่อน อุ๊ย อุ๊ยกรรไกรฉันเป็นอะไรอ่ะ มันก่อนก็ตัดได้อยู่นี่ ทำไมไม่คมแล้วล่ะ
เกดเกดอยู่ไหม เข้ามาได้เลยประตูไม่ได้ล็อก โอเค โอ้ยเธอทำอะไร
ฉันจะไปเที่ยว
หรอ
แล้วว่าฉันจะตัดเสื้อไปเที่ยวสีขาวมินิมอลแห่งเหมาะแก่การไปคาเฟ่ชิคๆแต่ว่ายังไงกรรไกรกรรไกรไม่คมจ้ะ
หรอ
ก็เลยไม่ได้ตัดสักทีว่าจะไปซื้อกรรไกรใหม่อยู่ ไปเป็นเพื่อนได้ปะ
เป็นอะไรอ่ะกรรไกรทำไมนะ
มันไม่คมว่าจะไปซื้อกรรไกรใหม่อยู่
หรอ เห็นดิ
เธอกินวิตามินซีเหรอ
ใช่สดชื่นกินหมดแล้ว
ฉันว่านะฉัน
ว่าจะเอามาเผื่อแต่ว่ามันอร่อยก็เลยไม่เอามาเผื่อดีกว่า
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
นี่ พอดีเลยกรรไกรไม่คมต้องคู่กับขวดน้ำค่ะ วิธีง่ายๆ
ทำยังไงคะ เตรียมมาหรือเปล่า เตรียมมาเหรอ
ไม่ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยนี่
อ๋อ
นี่แค่ทำแบบนี้เอง
แล้วแบบจับให้มันแน่นๆนะ แล้วเธอก็ลูดลูดระวังขวดจะหลุดออกมา ใช่หรือเปล่าเธอ ระวังใช่ฉันเคยเห็นแม่ฉันทำที่บ้านจ้า อ่ะ แล้วก็อีกด้านจะได้หรือเปล่าจะได้ไปซื้อใหม่ วิธีเก่าแก่แต่ยังใช้ได้ผลนะ
ลองสิ
ไหนดูสิ ว่ามันได้จริงๆหรือเปล่า เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เออ เออเลิศอยู่เด้อ
เอ้ยนานเห็นไหม
ฉันไม่ต้องไปซื้อแล้ว
ใช่ไม่ต้องเปลืองเบี้ยจ้า กินวิตามินได้ผิวและยังได้กรรไกรใหม่ที่คมด้วยนะ
เลิศ เธอมันเลิศมาตลอด
อ่า ดีนะแม่ฉันเคยทำ ก็เลยได้เอาวิธีนี้มาบอกต่อเธอ
หลังจากนี้ทุกคนจะหมดปัญหาไม่ต้องเครียด ไม่ต้องปวดหัว ไม่ต้องกังวลกับปัญหาใดๆ เพราะเรามีทริปต่างๆ ที่จะมานำเสนอให้กับทุกคนกับ Tip Secret เคล็ดไม่ลับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ